แซ่บแซ่บอยู่บ่มันเมาบ่
บ่ได้เมา
บ่เมา ใส่ได้ใส่แป้งโน่น้ำใส่อยู่บ่ ขายก็อยากขายสูบก็อยากสูบ หาเงินก่อนโอ้ ปะบ่ได้เลยเนาะอันนั้นเนาะเฮ้ยปะบ่ได้เลยเนาะ
ใส่รันนอแม่นเดินประดำเมาเก่างานดังนั้นแล้วพระผู้ตาจารย์อ่านนำหูนอแม่นเก่าแล้วว่าเดียวดังดงดันในนี้ท่านนอแม่นตันนั้นสมองแตกนั้นสมุนหนังสือไอ้โนแม่นหลายสุดลุ่มดันลุ่มดันลุ่มพันเรือกินทะเลกินพันกินจักปานนังโนละแม่นถือเกียนมันละกำนอแม่นไหลไป
เอาตอนนี้เราเข้ามาแขวงเซกองนะครับเซกองแต่เราจะไปสาละวัน เปลี่ยนเสื้อก่อน <laughs> ฝนลงโอ้ย ไปครับมุ่งหน้าแขวงสาละวันนะครับอีกประมาณสักสี่สิบกว่ากิโลก็ฮอดแขวงสาละวันแล้วแต่ว่าอากาศอากาศนี้ทั้งเย็นและก็ทั้งฝนนำนะฮะเอาเปลี่ยนสุดแล้ว ท่าแตงท่าแตง วันนี้เราอยู่แขวงเซกองนะครับกับเมืองท่าแตงนะครับท่าแตงบ่ ท่าแตง เมืองใหญ่อยู่นะเป็นเมืองกะคล้ายๆกับอำเภอฮะ เมืองอำเภออันเดียวกันครับ เราจะต้องมุ่งหน้าสู่ สาละวันนะครับรู้สึกมันจะมีทางแยกไปเซกองนำ แต่เราน่าจะเลี้ยวถึกอยู่ มีตลาดสดพร้อม คุณน่ะเข้าไปเบิ้ง <laughs> ดนๆได้มาฮะดนๆ ไปเบิ้งตลาดดูว่ามีอย่างขายเนี่ย ฮัลโหล บายดี ฮะ
เป็นกระป๋องเป็นกระป๋อง
ยี่ใส่
เป็นบล็อกไข่
โอ้เอาได้อย่างเมื่อกี้นี้ซื้ออะโวคาโดไปแล้วเนาะ อะโวคาโดไปอันนี้ตลาดบ้านท้าแตง ท้าแตงเนาะท้าแตงเนาะอะโวคาโดโลละโลละเศร้าพันเนาะ
โลสาวพัน
โลละเศร้าพันโลละเศร้าพันคุณน่ะไปกันเด้อไปกันเด้ออย่าสูบใหญ่ไปสิพายเบิ้งไว้ไปเบิ้งเออ เบิ้งเบิ้งแหน่สูบน้ำแหน่ <laughs> อันนี้เข้ามาเข้ามาแถวเซกองสาละวันนี่ก็จะเห็นนี่ นี่
เห็นจะเถื่ออะไร
ส้ม
แซบแซบอยู่บ่มันเมาบ่
บ่ได้เมาส้มหอมใส่น้ำตาลใส่ยา
บ่เมา ใส่น้ำตาลใส่ยา
เออผสมใส่อันนั้นน้ำน้ำตาลเข้าไป
น้ำตาลที่เอาซื้ออยู่ตลาดนี่บ่
แม่น
โอ้เอาใส่ยาสูบ
แม่น
มันก็จะหอม
ได้ยินเสียงน้ำนำอ่ะใส่น้ำนำอ่ะ
ใส่น้ำตาลก็ใส่ใส่อันนั้นน้ำ
อืมมันจะ
อ๋อ
ผสม
คล้ายๆบังซ่าแหละแต่บ่แหวน
มีน้ำยานุ่ม
น้ำตาลเปื่อยแล้วก็ใส่ยาสูบ
จะเป็นบังยาสูบ ลองบ่มันเมาบ่
บ่ได้เมา
บ่เคยสูบกับเมาคนเคยกับบ่เมา
อ๋อ
บ่แม่นของปกของหอม
ฮะ หมูยันเมา
บ่เมาบัดเดียวบ่เมา
ฮะเหม็นบ่
บ่บ่เมา
ใส่เอา เอาลองดูเอาจับไปเนี่ย เอามา คันเมากับขับรถประกับซี่ซ้ายซี่ขวามันซ้ำมันซ้ำเมาเบียร์วะ
มา
บ่
กินเบียร์อย่างนั้นกว่าเนาะเมากันเนาะ
เออกินเบียร์เมาอะไรเนี่ย
ว้า
ดูดเลยบ่
ดูด ดูดเครื่องเครื่องเอาลมเข้าเบิด
ฮะ
เอาลมเข้าเบิดใส่กระบัง
อ๋อสิบ่
เอาเป่าลมซะก่อน
ดูดขึ้นเทิง
คือผมมีวะ โอ้ยคือผมมี
มี
ให้บ่เป็นให้บ่เป็นดูบ่เป็น
ฮะ มันต้องเองไหนวิธี
อ๋อ
อ๋อ
เป่าอ่ะสูบสูบสูบ
เอียงข้างต้องเอียงข้าง
เอาดูด ดูด
สูบสูบ
ไม่ให้ลมมันออกติ
คืออยู่อ่ะ
คนลาวคนไทย
พอละ เอ็ดโบเป็นนะอยู่ลาวนี่ล่ะ
อยู่แล้ว
เออมาแต่คำม้วนพุ่นนะ อืมคำม้วนเอาไปกันเด้อพุ่นนะแซ่บแท้พุ่นนะ
บ๊ายบาย โชคดีเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<coughs> เมื่อกี้ เอออย่าสูบยังติดอยู่ในคออยู่เลย <laughs> เอานี่คือตลาดท่าแตงนะฮะขี่หอยเบิ่งกันนะ ท่าแตงเนาะ ท่าแตง ช่วยสอน โอ้ขี่รถเข้ามาได้ตัวตลาดนี้ เออ ขี่ออกไปได้ทางคุณออกไปได้อยู่บ่ อ๋อเดี๋ยวอ้องพี่ บ่คือแท้ มันน่าจะออได้ บ่ ยืด ทั้งพีบ่โอ้ทั้งพี เอาเอาเอา ยืดเสื้อผ้า <laughs> ไป เดี๋ยวเราต้องหาเส้นทางไป สาละวันสาละวัน สาละวัน เพราะมันจะมีเส้นทางไปเซกองกับสาละวันได้สองอ่ะสองทาง เออ ยันหลงทาง <laughs> ยันหลงทางเขาก็ต้องเปิด จี พี เอส ไปตลอดเลย ตลาดนี้อาจจะแวะซื้ออะโวคาโดเมื่อกี้แวะซื้ออะโวคาโดไป เอาละครับแต่ก็จอดพักเบรกนะครับเฮาพักเบรกก่อนฮอดสารวันอีกสักเศร้ากิโลนี่แหละเฮามาอยู่ที่บ้านเอ่อกกพุ่งไตนะครับบ้านกกพุ่งไตก็เป็นบ้านหนึ่งบ้านใหญ่คือกันแล้วก็มีตลาดสดจังซี่แหละอยู่เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบื้องดีกว่าครับว่าเฮาจะได้ยังติดไม้ติดมือไปนำแต่ดีอยากได้อันนี้เด้นะมะขามแนวมักเลยนะฮะ หน่อไม้ หน่อไม้เผาไฟ อีหยังนี่ มากหยังนี่
เกียบ มาเคียบ
มา
พลัง
กินจังไหน
กินแนวแนวนี้แหละเบะกินสุก
บ่กินได้เลยบ่นี่น่ะ
เออสุกแล้วนี่
อันนี้สุอันไหนสุกขายน้อยเท่าไหร่
อาจับ
แก้นเท่าไหร่
เยอะเลยจ้ะ
โอ้โหเว้นของเจ้า โอเคโอเคเดี๋ยวเราย่างเบิ้งก็ได้ ย่างเบิ้งก็ได้พักกูด พักกูดนะฮะ โอ้ยคักแท้ คักแท้ขายของไปนั่ม ขายของไปนั่มบังบังอย่าสูบกับข้าอยู่ สบายดี สบายดี
ซื้อเน่มาคาม
อ่ะ ขายได้ไหนนี่
กองห้า
กองห้าพันบ่
โดยเอาบอก
เอากองนึงก็ได้เพราะว่าเฮาขี่รถจักรเรามันหิวนอน แซบอยู่บ่
แซ่บ
<laughs> คือคือจะคาดบ่ได้เนาะโอ้ยเฮาเฮาเอารถจักรมาเฮา
เออหักบ่ได้
เฮาเอาได้ได้เฉพาะอันนี้
เอาซองกองที่สิบพัน
ได้เฉพาะ ฮะ
ซองกองสิบพัน
สองกองสิบพันเอาเอาเอาสองกองมาเอา
เออเอาซอย
อันนี้มากาแฟ
โมเมนอันนี้มาอย่างก็คือ
มาไปเลยนี่
เอากองนี้นำเอา เอาสองกองเลยเอา อุดหนุน อันปะบ่ได้เลยเนาะ <laughs> ปะบ่ได้เลยเพิ่นว่า
อาวุธตามนั้นนี่
เออ
อาวุธใกล้โต
ปะบ่ได้เลยเอาสิบ
ทันยังเลยนะ
บ่เป็นหยังก็ยากดอก เออเอาให้เจ้าไปขายอีกอันนึง
ใจขอบใจนี่มาเก็บ
มันใส่อย่างแน่มันใส่อย่างแน่ใส่ใส่ยาสูบ
ใส่ยาใส่ทาน
ใส่ยาใส่ท่าน
เห็นเห็นบ้านนั้นว่า
เมาบ่
นัวนะมั้ง
ฮะ
ใส่
ใส่ได้ใส่แป้งโน่นั่นไผบ่
ใส่ยาใส่เห็ดยังเป็นหนัว
บ่ บ่
บ่แม่นแนวกิน
บ่ นึกว่าใส่แป้งโน่มันก็สินัวละเออ
ใจขอบใจม่านม่านเฮงเฮง
ฮะ โดยโดยเอา ลำโลยลำโลยอันนี้เขาเอิ้นบังอย่างก็ฮะบัง บังหยาบ่บังบังอย่างเขาเอิ้น
อาจอมลงจากปาก
บังอย่างสักอย่างนี่เนาะ คุณน่ะโอ้ยสูบไปเบิ่งแห้งๆแน่เอาสูบไปเบิ่งแห้งๆแน่ดึง แห้งๆเบิดแห้งเลยบ่
หมดแห้ง สลบ ซื้อสไลด์นี่เด้อ นี่มักเพชรดอกแค
ฮะ
ซอย นี่ดอกแคสิบพัน
ไปเซก็ต้องเอาไปนั่นแหละ
นี่กล้วยจะมาซื้อ
กล้วยมันสุกแล้วบ่น่ะขายวีขายขายจังได
นี่
ฮะ ห้าบ่ได้บ่
มาได้
เอาเอาหนึ่งเอาอุดหนุนอันหนึ่งเอาอันหนึ่งเอาอันหนึ่งเอาเอาอันใหญ่เนี่ย
อันนี้สิบห้า
บ่ มันคือเขียวอยู่จ้ะ
เขียวก็สุกแซ่บ
บ่เอาตัวพี่ดีกว่าน่ะ
ตัวนี้บ่
เออ
สิบ
สิบ สิบพันก็เอาเอา
เอาเอาเอา
เอา
เอาซะ
อืม คุณน่ะ
ใส่เห็ด
ขายก็อยากขายสูบก็อยากสูบ
อยากขายนะ
ก็คือปะบ่ได้เลยแมันบ่เออเอานั่นแหละเอาอันเดียว
ปะบ่ได้แนว
ปะบ่ได้แนวแซ่บ โอ้
ไว้คอยติดตามตลอดนะ
โดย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 ขอบใจขอบใจขอบใจ เอาใจบายน้องสาว น้องสาว โดยไปสารวันโดยโดยโดย ขอบใจขอบใจ
แฟนคลับแฟนคลับ
โดยโดย ได้ยังแล้ว
ยังไม่ทันได้
โอ้ยังทันใดเนาะหน่อไม้ลายขนาดเลยโอ้กะยะซื้อซอยอยู่ รถแต่ที่รถจักร <laughs> เอารถจักรมามันก็ซื้อเฉพาะ เฉพาะเอาเอาจำเป็นละไป ไปมาพี่
สิไปแล้วบ่
โอ้สิไปต่อละเดี๋ยวแวะเดี๋ยวแวะเบิ้งผู้นั้นกาสิให้ซื้อผู้นี้กาสิให้ <laughs> เอาเป็นตลาดบ้านไตนะ ตลาดบ้านไตโดยโดยโดย มักปกมักปก เอาเอา อืม ผักหลายเลยนะ เอา คึกคืนมากเลยฮะคึกคืนมากเลยเป็นตลาดที่คึกคืนมากอ่าเขาได้สองอย่างนี่แหละ สองอย่างนี้กล้วยเขาก็สามารถที่จะกินได้ เอออยู่นี่เขาสูบบางบางยาสูบไปพร้อมคายไปพร้อมเรา เขาบ่ปล่อยเลย <laughs> บ่ปล่อยเบิดมือเบิดเงียนถามว่าติดบ่เฮ้อเราบ่ได้ติดดอกเราบอกไว้จังไดฮู้บ่ บ่ได้ติดแต่บางอย่างมาติดเฮาเองอ่าบางอย่างติดเออติดเฮาเองเพิ่นว่าเออ เอาเฮาน่าจะ เดินทางต่อ มีมะทุเรียนน้อยๆอยู่นี่ อ๋อทุเรียนบ่มันเป็นมะอยู่บ่มันสุกอยู่บ่ สุกอยู่บ่ โอ้จักสิเอาไปเอ็ดจังไดกินเว้ย
ค่ะ
บ่ เออ ไป อ่า <laughs> เอาขอบใจขอบใจ เฮากินทุเรียนยะ โดยโดยพอแล้ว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  ฮะ อันนี้อีหยังเนี่ยอันนี้น่ะ
มันสั่งคู่
ฮะ
มันสั่งคู่
เขากินจังไหน
หนึ่ง
อ๋อไปนึ่ง
เผาก็ได้เผาก็ได้เหนียวกินเหนียวคือเขา
โอ้เขาเขานึกว่ายำกินดิบๆเลยบ่ได้เนาะ
ได้
บ่ได้เนาะ
นี่มัน
อืม อืม
ซื้อซอยกล้องห้าพัน ปลาลายมือกับบ้านเน่า
โอ้ย
สิบพันสิบพัน
มัน สิเป็นจังใดอันนี้นะโอ้สิบพันบ่นะโอ้ยแข็งอยู่
เอาบ่ห้ากองห้า
อืม อืม
เอาซอยแน่ห้าพัน
เอาจะเอา อันนี้วะ
โดย
เอาไปนึ่งกันปะ
โดย
เอาเอาเอากองนึงเอา
ดูดิเอาซอยนี่เอาหน่อยนึง
พอแล้ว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 
ท่านในบ้านนี่
พอแล้วเอาเอากองนึงให้เอาเออ เอา
มันต้นเด้
มันต้นพ่อไปนึ่งเอา
เออนี่มันต้นมาเสียวบ้าง
พ่อเอาเท่าไหร่นี่
ห้าพัน
ห้าพันห้าพันมาห้าพัน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางเงินกันโอ้
นี่มันต้น
ปะบ่ได้เลยเนาะอันนั้นเนาะเฮ้ปะบ่ได้เลยเนาะ
ปะบะได้ได้แต่บ่มีตัวเล็ก
เฮ้ ปะบ่ได้บ่ได้ติดมันบ่เจ้าบ่ได้ติด
บ่บ่ได้ติด
แต่ว่ามันน่ะติดเจ้า <laughs> ห้าพันห้าพันตัวนี้เดี๋ยวไปนึ่งกิน
บ่อีก ตัวนี้เด้
นึ่งกิน
มันต้นมันต้นบ้านเฮาบ่แม่นมันต้นไทย
พอพอ เฮาเอามอเตอร์ไซค์มาเฮาเอารถจักรมามันสิมันสิ
อ้าวตัวนี้
ว้าย
สามพัน
โอ้ยญาติออกพอนี่แหละเสร็จแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้ยเอาเอาจ่ายไปห้าพัน
อันเดียวสามพัน
เอาเออ
เอออันเดียวสามพัน
ไปอยู่ไปโชคดีเด้อ เอาไอ้โชคดีเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บาย ไปเฮาก็ได้มาเพิ่มแล้วนี่ ก็ได้อยู่อันนี้ก็เอาไปเอาไป
ได้ได้ นี่จะว่าเอาไป
กินกินเอาไปนึ่ง
แม่น
อยู่เฮิน
เอาก็ได้แซ่บ
อืม ไปเดี๋ยวออกจากอันนี้ก็มีแต่คนจะขายอ่ะเออมีแต่คนจะขาย
มีเอา
<laughs> อยู่อยู่หลายบอกความจริงก็อยากซื้ออยู่แต่ รถมันแน่นแล้วเนี่ย
หลายแฮง
<laughs> เฮาบ่อยากเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีก
มัดอันนี้นะเต็มเลย
อืมบ่อยากเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีกเดี๋ยวก็เขาหาว่าเฮาเป็นรถขายของขายเครื่องกันเนี่ยเออ
ขายแพงว่ะเขาซื้อห้าพันนะขายเชียบ
<laughs> ขายซิปขายเศร้าหมดแล้ว
นี่กำไร
เออเมื่อน่ะเมื่อละนี่กะ
เป๊ะ
เก็บตลาด
อืมเจ้าเลย เอาละครับเป็นตลาดบ้านไตนะครับก่อนมุ่งนาเอ่อแลนออกมาจากนี่เนาะแลนออกมาจาก ปากซ่องนะฮะมุ่งนาสารวันก็จะเจอตลาดจังซี่แหละ นะครับตลาดของชาวบ้านชนเผ่านะครับ กะหาของอยู่ของกินของธรรมชาติของปลูกเองนะครับของสดๆเอามาขายอยู่ในตลาด เอ่อ กกพุ่งไตเนาะตลาดกกพุ่งไต ตลาดกกพุ่งใต้คักคืออย่างนี้ ไปเส้นทางการเดินทางเข้า ใกล้จะฮอดเป้าหมายแล้วล่ะอยู่ที่เอ่อ เอ่อแขวงสารวันนะครับเราจะเข้าไปแขวงสารวันเบิ่งดูว่าเราจะฮะ
เดี๋ยวจะโลกแห้งนะ
ยัง
ตะลกแห้งนะซ้ายจากขวา
<laughs>
ข้างหน้าอีกกระเป๋าอีก
เจ้าสิเอาเอาจะไปขายยังจะขายของวะเออ
ซื้อสิพันขายซาว
ถ้าเฮาถ้าเฮารถไปจอดนี่เขามาถามซื้อนี่เท่าใดนี่เท่าใด
ขายเลยแหละ
ขายนั่นแหละเอาเอาข้าวจี้เท่าใดบ่ <laughs> เออนี่คือเป็นการหารายได้ซื้อซื้อซื้อมาอีกราคาหนึ่งขายอีกราคาหนึ่ง
ซาวพัน ตอนละสิบวะแพงนะ
ไปที่ตามเส้นทางการเดินทางนะครับออกจากตลาดกกพุงไตนะครับผมกับน้องปาดก็ได้มาเห็นบรรยากาศเก็บบรรยากาศอยู่ บ้านนี้จักหน่อยตลาดแห่งนี้นะครับ เดินทางต่อดีกว่า ทางนี้ก็น่าจะเป็นทางที่จะไป ไปสวรรณเขตนั่นแหละ อืม แต่เราต้องเข้าสารวันนะ มาซาลีเต็มเลย ไปไซนี่ ฮอตแล้วนี่นี่น่าจะแปลงที่แหละ ยินดีต้อนรับสู่แขวงสาละวัน ฮอตแล้วแคนบักใหญ่หนึ่ง ช่วงพักเที่ยงพอดีเลย หิวพอดีเลย ขนส่งเมืองสาละวัน เข้ามาที่ตัวเมืองแล้วแดดยังเปี้ยงเลย โอ้ยหอนแท้แตกต่างกับปากซ่องเนาะ โอ้แตกต่างกันเลยอ่ะอยู่นี้แบบอย่างร้อนเลยครับ อ๋อ บ่ฮ้อนธรรมดาฮ้อนฮ้อน กินนี่บ้าเฮา เนาะ อันนี้เนาะห้องท้องไปก่อนเนาะเบรกต้องพักเบรกเออ <laughs> จอดร้านพีซะมาดิ <laughs> อันนี้ก็ได้นะ เออนวดร้านกี้นี้ สาละวันมาฮอดกระแดดเปียงเลยอากาศโคตรจะร้อนเลยเฮากินข้าวกินเฟอกินข้าวเปียกเสร็จแล้วเฮากะซื้อกับข้าวกล้องเอาติดกระเป๋าน้ำเพราะว่าเฮาจะต้องแล่นออกไปทางหน้าโป่งนะฮะ สุดยอดเลยมันร้อนมากเลยอ่ะแต่ก่อนอื่นเฮากันเลาะเบิ่งเมืองกันจังหน่อยนะ สาละวัน เป็นเงียบๆหรือว่าเขาไปเอ็ดเวียกเบิด โอ้ต้มไข่เป็ด ไข่เป็ดหรือไข่ตั๋ว ไข่เป็ดเนาะ สาละวัน ไปใส่ทั้ง ไปใส่ไปใส่ทั้งที อ้าว เปิดไฟเลี้ยวซ้ายแต่เลี้ยวขวา ไงกันแน่ <laughs> โอ้ เอาต้องออกซ้ายบ่ เฮ้ยตรงไปก่อนตรงไปก่อนคุณอะเข้าไปในเมืองรีบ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 คุณอะ มีตึกมีอย่างอยู่ อันนี้น่าจะเป็นแถวตลาดเนาะ เห็นบ่ บ่ฮู้แล้วเออเคยมากัน
อันนี้ถาม
บ่เคยมาเป็นตลาดแหละตลาดบริษัท ขนส่ง อ๋อเบิ่งบรรยากาศนะครับโอ้ตลาดสดอีหลี บักใหญ่หนึ่ง แขวงสาละวันน่าจะเป็นตลาดสดเมืองสาละวัน โดยตรงเลย สิเลาะบ่ล่ะ เขาขายอย่างแน่นะเดี๋ยวพี่วนเวียนวงกลมกัน เออ โอ้มีมะพร้าวนำ มะพร้าวนาใส่บ่ ตลาดสด คนก็มาซอบกันตั้งแต่เงี้ยนนะ เนาะ ส้มก็มากินกันตั้งแต่เงี้ยนเลย
อิ่มแล้ว <laughs> เป็นอย่างก็อิ่มแล้วตัว
เบิ่งอยู่บ่ เอาเบิ่งคร่าวๆเหรอเบิ่งเบิ่งเมืองดีกว่า ถ้าเบิ่งเมืองดีกว่า ตลาดสดเมือง ผมคือหอนเท่าไหร่ เมือง เออ เมืองทั้งพีอ่ะ สีกล้วยทอดบ่ โอ้ น้ำมันมันหลาย น้ำมันจะแปลกๆนะอย่างน้อยอ่ะ อืม ไปเดี๋ยวรอเมืองเมืองสาละวัน อู้เขาขายยังทั้งที มาอึมาแต่งมาอึมาแต่งขายเต็มเลย
แตงส้มโอ สม
ฮ้อน ใส่ขาสั้นมา <laughs> โอ้ ใส่ขาสั้นมานะธนาคารยังใหญ่เลย เดี๋ยวเขาออกขวา โอ้เมืองใหญ่เลยนี่ เปรียบเสมือนจังหวัดเป็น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 แขวงสาละวัน เมืองหลวง เมืองหลวงก็อยู่ในนี่แหละนะฮะเมืองเอกเมืองเอกของแขวงสาละวันก็อยู่ในนี่แหละ ขนส่งเมืองสาละวัน ก็จะเดินทางไปหั่นไปนี่หรือว่าเดินทางมาสาละวันก็จะได้มาลงรถอยู่นี่แหละ อืม ไปใจเย็น โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกลายเป็นฮ้อน
การนอนแหง
ฮ้อนโคตรเลยอ่ะ ฮ้อนโคตรเลยอ่ะเนี่ยสถานีโดยสารแขวงสาละวัน รถโดยสารก็จะมาอยู่นี่โอ้กระจกหลังแตะ เราก็ไปได้อยู่ อันนี้ ของ ถ้าเป็นรถบัสก็อยู่ซ้ายมือนี้ รถบัส
ฮอดอัตตปือ
ฮะ
ฮอดอัตตปือ
เออ
สารวันเวียงจันทน์
ไปฮอดเวียงจันทน์
ไกลไกล
เอาแวะกินอีก้อน <laughs> กินข้าวเสร็จแล้วก็มาแวะกินอยู่ที่ปั๊มปฏิโถ <laughs> ก่อนออกเดินทางเส้นทางการเดินทางเฮากะโอ้ยังอีกไกลเลยเฮาน่าจะเข้าไปบริเวณกะยากนาปงแขวงสาละวันตอนนี้เฮายังอยู่แขวงสาละวันอยู่กับพักเบรกก็ยังน้อยฮะ แสงแดดอันแสบร้อนนะครับกับแผนการเดินทางของเฮา กับการเดินทางที่จะต้องผ่านเอ่อสายลมแสงแดดสายฝน
โอ้ยฝนแล้ว
สาละวันนี่กะในตัวเมืองเขาเข้าไปแล้วกะ อาจจะอยู่บุดลนะเขาต้องมีแผนออกเดินทางมุ่งหน้า กลับนะฮะมุ่งหน้ากลับไปตามเส้นทางเก่านะครับ กะ สิเป็นยังไงนั้นกะถ้าเบิ้งเอาครับเจอสิ่งที่มันแปลกๆหูแปลกๆตานะครับเราก็จะเก็บเรื่องราวบันทึกการเรื่องราวบันทึกการเดินทางของพวกเขาทั้งสองนะครับในเหล่าใต้นะฮะ โอเคเดี๋ยวให้น้องปานรับประทานข้าวจี้ซะก่อน
อ๋อ พอรับประทาน
<laughs> ข้าวจี้ซะก่อนเออข้าวจี้ซะก่อนเออเอากินเสร็จแล้วก็ออกเดินทางต่อนะครับ
เดี๋ยวพอรับประทานกันเนาะ
สบายดีสบายดีสารวัน
อ่าสบายดีสบายดี
สบายดีสารวันอันนี้เบ้าสารวันเด้อเบ้าสารวันกับสาวสารวัน
สารวันเด้อ เออมาพ่อ
<laughs> พอดีมา
บอกเอื้อยใหญ่เพิ่นนี่มาแต่ปากเซ่ได้นี่
สาววันปากเซ่
โอ้โอ้มาจากมาตะปากเซ่พุ่นน่ะโอ้สาวปากเซ่
เออ
พอดีกำลังสีออกไปหน้าโปงเออก็เลยเห็นอายเพิ่นทักทายเอาเจอกันทักทายกันเด้อ
เอา
โดยโดยเข้าใจเดี๋ยวขออนุญาตเดินทาง
สบายดี เดินทางปลอดภัยเด้อ
โดยโดยคือการคือการ
อ่า
บ้านอยู่นี่บ่อายน่ะ
เอ่อบ้านก็บ้านเกิดเมืองนอนก็อยู่ทางตะแขกนั่นแหละ
โอ้คุณน่ะโอ้คนท่าแขกตัวนี้
มาอยู่เช้าปีแล้วอยู่สารวัตร
โอ้ได้เมียแถวนี้เป็นเคยแถวนี้
แม่นแม่น
<laughs> เอาไปแล้ววันนี้ขออนุญาต
เคเคโชคดีไอ้
โดยโดยไปแล้วบ๊ายบายบาย เอาแวะเจอ เอฟ ซี เจอกันทักทายได้ครับทักทายได้ โอ้ เรามาขายรถก่อน ไป จึกลงอึ๊บ ไปลุยไปตามแสงแดดอันแสบหอนสุดแสนสีแสบดากเอาเจ้าสิซื้ออันนั้นบ่ เปล่า ไปซื้อน้ำก่อนใช่ไหม สุดแสนสีแสบ ฮะ อู้
อืม
จีฟี
ชิฟฟี่
มีเบิร์ดเนาะอันปั๊มปฏิโถนี่ <laughs> โอเคโอเค
น้ำโอ้โห
ไปไปซื้อแนวกินไปสุดทาง